ไปดูเรื่องดีๆ We Share ในวันนี้กันต่อครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วหลายคนบอกว่าถ้าเป็นเราเนี่ยกระเป๋าที่เราลืมไว้ที่ร้านซักผ้า
ค่ะ อืม
มันคงจะไม่ได้กลับมาแบบนี้แน่นอนครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับที่ร้านซักผ้านะครับร้านสะดวกซักเนี่ยแหละครับผู้ชายใส่เสื้อสีแดงคนคนนี้เป็นผู้เสียหายวางกระเป๋าลืมไว้บนโต๊ะครับวางไว้ในร้านเพราะว่าเอาเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บก็ไปเลยนะฮะกระเป๋าลืมหยิบออกมาด้วยชายคนนี้มีคนไปเจอครับนี่นี่คนนี้ครับไปเจอแล้วก็ปรากฏว่าเอ๊ะกระเป๋าของใคร
ค่ะ
สงสัยอยู่มาวางอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรแล้วไม่มีใครแล้วล่ะแล้วก็อืมเราก็ต้องเห็นใจนะคนที่เขาทำกระเป๋าลืมไว้แบบนี้แล้วถ้าเกิดกระเป๋าหายไปจะทำอะไรชายคนนี้ทำแบบนี้ครับนี่ฮะเอาโทรศัพท์มือถือตัวเองมานะฮะแล้วก็บอกว่า
อืม
call me
อา
ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เรียบร้อยไป
โอ้โฮ
ไปยื่นไว้ที่กล้องวงจรปิด <laughs> นี่ติดต่อฉันเบอร์นี้นะฉันนี่แหละเป็นคนเอากระเป๋าไป
โอ๊ย อืม
นี่ครับเอากระเป๋าไปเพราะว่าเปิดด้านในเนี่ยมีเอกสารและของมีค่าหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนครับคนที่เป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความไว้ที่สน.วังทองหลางนะครับฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ไปติดตามทรัพย์สินของผู้เสียหายก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดจึงมาเจอภาพนี้เข้าครับเนี่ยฮะพลเมืองดีเขาเก็บไว้แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อผ่านผ่านทางกล้องวงจรปิด
ค่ะ
เพราะตรงนั้นไม่รู้จะบอกใครจริงๆนะครับพลเมืองดีคนนี้คือนายมูฮัมหมัดยูโซอายุ ยี่สิบห้า ปีครับโดยที่เจ้าของเนี่ยเดินทางมาที่สน.วังทองหลางเพื่อติดต่อขอรับกระเป๋านะครับภายในกระเป๋ามีอะไรบ้างที่บอกว่ามีทรัพย์สินหลายรายการแน่นอนครับมีแหวนพลอยล้อมเพชรหนึ่งวงมีสมุดบัญชีธนาคารหนึ่งเล่มบัตรเครดิตแว่นตาเรแบนมีสมุดจดงานมีกุญแจห้องรวมทรัพย์สินทั้งหมดในกระเป๋าใบนั้น สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับแต่ทั้งหมดอยู่ในกระเป๋าครบถ้วนสมบูรณ์ตอนส่งมอบครับ
ตอนแรกผมตั้งความหวังแล้วว่าคงไม่ได้หรอก ตามไปที่แจ้งความไปก็คงเท่านั้นเพราะมีของสำคัญเฉยๆแต่ว่าผ่านไปไม่ถึงสามชั่วโมงพี่เขาติดต่อมาว่าได้แล้วนะ ขนลุกเลยพี่
เจ้าที่ตำรวจเรา
ใช่ครับพี่เชอรี่นะครับ
ครับสืบสวนวังทองหลางเออเชอรี่นักสืบครับ
นักสืบมือหนึ่ง
นี่ฮะพี่เชอรี่ครับ <laughs> ตอนนี้ตำรวจนะฮะแม่ก็ดีอกดีใจไปตามกันนะครับด้านผู้กำกับสน.วังทองหลางได้มอบใบประกาศเกียรติคุณและเงินรางวัลให้กับนายมูฮัมหมัดพลเมืองดีคนนี้ด้วยนะครับ ในฐานะผู้ประกอบคุณงามความดีคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมีจิตสำนึกที่ดีหรือจิตสาธารณะเนี่ยนะครับสมควรแก่การยกย่องอันนี้ก็เป็นไปตามโครงการทำดีมีรางวัลของตำรวจนะครับเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมกันต่อไปต้องยกนิ้วให้จริงๆพี่มูฮัมหมัดนี่สุดยอดครับนี่แล้ววิธีการที่จะให้เบาะแส
ค่ะ
ตามไปจนถึงพี่มูฮัมหมัดได้
อื
โชว์เลยเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ติดต่อกลับมาด้วยเขามีนี่
อืมเป็นเป็นคนที่มีไหวพริบดีมากนะคะเออชื่นชม
อืม นะครับอ่ะใครมีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับส่งมาบอกกันได้นะครับส่งมาเล่าสู่กันฟังเราก็เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ส่งเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของเรา Mono News นะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ของเรา Goodmorning Thailand ก็ได้นะครับ
ครับ